สวัสดีครับพี่น้องไปครับอยู่กับบ่าวสถาพรคนมักเลาะคือเก่าเหมือนเดิมครับวันนี้สิพาเลาะไปหา อ่าชิมกาแฟแซ่บๆแซ่บๆหาตูดกินข้าวฟรีครับพี่น้องครับนะครับกับช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะนะครับสิไปเลาะยามพี่ดำลงครับผู้มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งครับที่เป็น เอ็น จี โอ นะครับที่ส่งเสริมในการ อนามัยเจริญพันธุ์เหตุงานอยู่ที่สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยตั้งแต่เป็นหนุ่มจนฮอดเกษียณครับพี่น้องครับหลังจากเกษียณแล้วนี่ครับว่ามาเปิดร้านกาแฟ ร้านอาหาร แบบ อ่า บ่คือผู้ใดครับพี่น้องครับสไตล์เพื่อชีวิตนะครับ อ่าเมื่อนี้บ่าวสถาพรอยู่แถว อ่าทางออกไปสหัสขันธ์นะครับห้วยสี ห้วยสีทนครับพี่น้องครับนะครับกาสิผ้าพีผ้าน้องนะครับมา เบิ่งมาแง่ง ไปแวะกินแวะชมนะครับเอา อยู่แถวห้วยสีทนทางออกกาฬสินธุ์ที่ไปสหัสขันธ์นะพี่น้องเด้อนะครับเฮาสีแวะ ไปหาชิมของแซ่บๆน้ำกัน ในช่วงอากาศร้อนๆฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับเมืองไทยนี่อืม ขันมีค่าเครื่องบินสิไปพุ่นเลาะผ้าพี่พี่น้องไปเลาะอยู่แถวยุโรปนะพี่น้องเนาะ ไปเล่นหิมะคุณดอกเอ้า ไปน้ำกันกับบ่าวสถาพรไปพี่น้องครับวันนี้ที่ผ้าสตาร์ทรถอ่าจวดจัดเหงา ครับพี่น้องครับอืมตัว เอาเดินทางน้ำกันครับพี่น้องครับ กับผลิตภัณฑ์ตราพระจันทร์ยิ้มนะครับเป็นหลายตัวครับพี่น้องครับมาไปน้ำกัน นี่ถนนโอ้ถนน เริ่มดีครับพี่น้องครับเริ่มดีแล้วอืม เอาไปนะครับหาเลาะหาเลาะหาเลาะ บัดนี้ครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามาเบิ่งครับ อ่าบรรยากาศ แม่ป้าคาเฟ่ที่เป็นจังไดครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวสถาพร วังห้วยสีทนวังห้วยสีทน โอ้ร้านกาฟงกาแฟ สมัยนี้ข่าวว่าสุดยอดครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาต้องมาแวะเบิ่งนะครับแม่ป้าคาเฟ่ อ่า บรรยากาศเป็นจังไดครับพี่น้องครับเออ ขึ้นได้บ่เนาะรถข่อยขึ้นได้บ่เนาะคือจังสูงพี่น้องบัดนี้โอ้ โอ้โอ้พุ่น พุ่นครับเดี๋ยวหาหมอกจอดรถก่อน ครับ อ่าจอดรถแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจะลงไป นะครับแวะ ชมนะครับบรรยากาศ ร้านอาหารวังห้วยสีทน อ่าแม่ป้าคาเฟ่ครับพี่น้องครับเออ แม่ป้าคาเฟ่เบ้อ มันสุดยอดครับบรรยากาศ หากินกาฟงกาแฟ แซ่บๆนัวๆพุ่น พระเจ้าอนุรักษ์หากไม้ต้นไม้แห้งครับพี่น้องครับ ของเก่าของ เก่าแก่พุ่น อันนี้เป็นเฮือนครับพี่น้องครับ อ่าเป็นเฮือน โอ้นี่คือลำห้วยสีทนครับพี่น้องครับ ลำห้วยสีทนพุ่น นะครับ พุ่น พุ่นลำห้วย ลึกครับน้องลึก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 ครับ นี่ต้นกอไผ่ บรรยากาศนั่งชิวๆครับพี่น้องครับบรรยากาศนั่งชิวๆยินดีต้อนรับแม่ป้าคาเฟ่ นะครับ อันนี้จักสิเปิดว่าเปิดผมก็รู้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเออ ครับ โอ้ต้นซ้อนต้นไม้ครับ อ่า ต้นไม้ต้นไรประดิษฐ์ประดอย ต้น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 ใหญ่ครับ กับ บรรยากาศ แล้วมานั่งบรรยากาศอยู่ใต้ห่มไผ่พุ่นนะครับพี่น้องครับเย็นๆ อ่า บรรยากาศอยู่ใต้ห่มไผ่ เหมาะแก่ หากับครับพี่น้องครับกับตบนี่มาใส่ เขากีเนี่ยเสียบไว้หรือจะเป็นบักสีดา นะครับยามมื้อเช้า มายามครับยามมื้อแลงมาใส่ เอ่อเอาหนูทองขาวมาปิ้งนะครับ ปวนปวนบรรยากาศดีปุ้ยสมันสุดยอดนะครับ บรรยากาศที่ห้วยสีทนพุ่นพุ่นน้ำท่า กะสะดวกครับ เมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มพุ่นนะครับ อ่า นี่คือลำห้วยสีทน ห้วยสีทนห้วยสีทนครับพี่น้องครับนะครับ พุ่น โอ้น้ำท่าล้นหลาม นะครับบรรยากาศดีๆ เขาเจ้าว่ายับพันเปิดครับพี่น้องครับมัน แคมปิ้งแคมปิ้งต่างๆ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ร้านกาแฟ แต่ว่าบ่มีคนมาอยู่ครับพี่น้องผมตามหาเจ้าของอยู่ อ่าอยู่ไสเนาะพ่อใหญ่ดำรงนี่เออ พ่อใหญ่ดำรงสารสมบ่อยู่บ่อืมนะครับ อันนี้สามารถจัดเป็นงานเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับงานงานเลี้ยงได้นะครับ งานเลี้ยงได้โอ้พุ่นแล้ว บรรยากาศดีครับพี่น้องครับนี่คือการอนุรักษ์ ของเก่าไม่เก่าๆไว้พุ่นอันนี้เป็นแผ่น อ่า วังห้วยสีทนนะครับ บรรยากาศดีชิวๆนะครับ ครับพี่น้องครับ เลาะมาเบิ้งครับ ตัวนี้เพิ่นได้ขายดอกเออ แต่เฮามาเลาะเบิ้งนะครับ ความสวยงาม เขาเจ้าอนุรักษ์งาใหม่สมัยแต่ก่อนผู้เฒ่านี่เอาไป เผาไฟครับพี่น้องครับอ่า หรือว่าเอาไป เผาถ่านนะครับเอาถ่านนั่งเดียวแต่สมมตินี่เป็นศิลปะครับศิลปะ ครับศิลปะเว้ยพุ่น ต้นไม้ต้นไหล งดงามซะเหลือเกินครับ งาม นั่งบรรยากาศชิวๆชิวๆ ครับ โอ้ ครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดีนะครับ เอาคือความมวลความซื่น บ่าวสถาพรนำมาฝากมาตอนครับพี่น้องครับ อ่าเลาะมาว่าจะมากินกาแฟแต่ว่าเขาเจ้าบ่เปิด <laughs> กะบ่เป็นหยัง มาเลาะเบิ่งสถานที่ ห้างเทียนะครับได้มาอยู่มากินครับพี่น้องครับโอกาสหน้านะครับส่วน ส่วน อันนี้ก็มันโบมแล้วพี่น้องเนาะอันนี้โบมเดี๋ยวจะเสิร์ชให้เบิ่งครับพี่น้องครับอืม ส่วน บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับ เหมาะแก่การมานั่งชิวๆนะครับริมห้วยสีทนจิบกาแฟ คุยกันคุยงานกันนะครับ คุยกันคุยงานกัน บรรยากาศดีนะครับ โดยเฉพาะบรรยากาศใต้ห่มไผ่ นะครับ บรรยากาศใต้ห่มไผ่ บรรยากาศดีคักดีแน่ครับพี่น้องครับ ครับช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับนะครับ ยังอยู่กับบ่าวสถาพรนะครับ นั่งเบ้านั่งจาให้พี่ให้น้องได้ รับชมกันทางออนซอนทีวี PSI ช่องหนึ่งหนึ่งสองครับ ช่องของวิถีชีวิตของชาวอีสาน ความแสบความมวลความนัวพร้อมกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับสนใจผลิตภัณฑ์ตาพระจันทร์ยิ้มนะครับเบอร์โทรศัพท์หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อหน้าจอเด้อโทรศัพท์สั่งกริ๊งกลางกริ๊งกลางเข้าไปครับพี่น้องครับ อโลคยาปารามาลาภาการบ่มีโลกคือลาภอันประเสริฐครับนะครับอย่าลืมกันแล้วกันอยากเบิ่งรายการดีๆสาระดีๆครับพี่น้องครับอย่าลืมเปิดหนึ่งหนึ่งสองจานดำ psi นะครับเบิ่งกันทั่วโลก นะครับขอให้มีความสุขความสำราญ ความเจ็บอย่าให้ได้ละความไข้ อย่าให้มี โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา มื้อนี้นะครับอยู่ดีสำบายทุกคนนะครับไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ